สวัสดีครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ มหายศพาเที่ยวนำเสนอภาพบรรยากาศในเขตเมืองอุบลราชธานี สถานที่จุดแลนด์มาร์ค จุดเช็คอินครับ จุดเช็คอิน ดูพระอาทิตย์ตกดินที่หาดคูเดื่อ ที่บริเวณมหาวิทยาลัยราชธานี ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับ เห็นเครื่องบินใหญ่ครับนี่นะครับ เครื่องบินใหญ่พระอาทิตย์ตกดินนะครับ เห็นที่เป็นโดมนั่นคือสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชธานีครับ ขอบคุณครับนี่ พระอาทิตย์กำลังจะอัสดงครับ มาเบิ่งบรรยากาศสวยๆ กับมหายศพาเที่ยว มาชมภาพบรรยากาศจุดเช็คอิน จุดแลนด์บันทึกภาพถ่ายภาพจุดแลนด์มาร์คสวยๆ นะครับ จุดสวยๆ งามๆ ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในเขตตัวเมืองอุบลครับ พระอาทิตย์อัสดงนะครับ นี่คือเซ็นทรัลครับ เซ็นทรัลอุบล ก็เปิดไฟสว่างไสวสวยงามตระการตาครับพี่น้องนะครับ สวยงามตระการตานี่ ที่ป้อมยามหน้ามหาวิทยาลัยราชธานีก็เปิดไฟ ในขณะที่พระอาทิตย์นะครับ จะอัสดง จะตกดินนะครับ ที่บริเวณหาดคูเดื่อ เขตหาดคูเดื่อ อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ นี่คือเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินโบอิ้งที่บ่ได้ใช้แล้วนะครับ กะเอามาจุดเป็นจุดในการนำเสนอนะครับ เพื่อให้เป็นที่สถานที่บันทึกภาพสวยๆ นะครับ ขอบคุณ ม.ราชธานีนะครับ มหาวิทยาลัยราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เอื้อเฟื้อสถานที่ครับ มหายศพาเที่ยวก็เลยมานำเสนอนะครับ ให้เห็นนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดครับ แต่ว่าดูแล้วสวยงามตระการตาครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ ทุกกำลังใจที่ให้เกียรติติดตามครับ ดูภาพสวยๆ ด้วยกันครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ คลิปหน้าพ้อกับมหายศพาเที่ยวได้ใหม่ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ